ผมนายอรรถวิทย์กิจบำรุงครับมาจากโรงเรียนวัดรางบัวครับวันนี้ก็ขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับที่ให้โอกาสเด็กโรงเรียนวัดรางบัวและนักเรียนโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนได้เข้ามาแสดงในวันนี้นะครับสำหรับการแสดงในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมได้กลับไปก็คือได้สืบสานวัฒนธรรมของไทยไปอีกครับ ผมขอส่งกำลังใจให้กับเยาวชนที่กำลังประสบปัญหากับโควิดในช่วงนี้นะครับวิธีการป้องกันก็คืออยากให้ทุกคนนะครับสวมแมสตลอดเวลาครับเพื่อไม่ให้โรคระบาดมากขึ้นครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาร่างกายของตัวเองให้ดีนะครับไปไหนมาไหนก็ให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับเพื่อเราเนี่ยจะได้ไม่ไปติดเชื้อกับคนอื่นนะครับแล้วก็ไม่แพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะครับก็ขอส่งกำลังใจไปให้กับคนดูทางบ้านนะครับสู้กับโควิดครับเราจะผ่านไปด้วยกันครับ